สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้กับทนายบอลนะครับ ในช่วงโควิดก็มีประเด็น การสั่งซื้อของทางออนไลน์นะครับ เยอะแยะมากอาจโดนโกงบ้าง ส่งของไม่ตรงปกบ้าง สั่งของมาแล้วส่งไม่ครบบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ จะมีคำตอบนะครับ หลังจากที่ห่างหายจากการลงคลิปไปหลายวันนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำ คลิปไวรัลที่ทางลูกเพจเรียกร้องกันเข้ามานะครับ การโกงนะครับการส่งของการสั่งของออนไลน์ไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะทาง เพจ Facebook หรือทาง Lazada Shopee หรือว่าสั่งของทางออนไลน์ต่างๆนะครับ หาก มีการ ส่งสินค้าไม่ตรงปก หรือส่งสินค้าไม่ครบหรือ อาจไม่ส่งเลยหรือส่งมาเป็นสิ่งของอย่างอื่นที่เราไม่ได้สั่งเนี่ยก็อาจจะโดน ผู้ขายก็อาจจะโดนข้อหาฉ้อโกงได้และเราเนี่ยในฐานะผู้บริโภค หากเราถูกโกงหรือเจอปัญหาเหล่านี้ที่ส่งของมาไม่ตรงปกและก็ส่งของไม่ครบส่งของมาเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ของที่เราสั่งซื้อเนี่ยครับ เราจะดำเนินการอย่างไรนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาแยกแยะก่อนว่าการโกงเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับการโกงก็คือไม่มีเจตนาที่จะส่งของ ตั้งแต่แรกหรือตั้งใจที่จะเบี้ยวตั้งแต่แรกโดยผู้ขายไม่มีของสิ่งนั้น ที่จะส่งให้เราตั้งแต่ตอนแรกหรือมีแต่ ไม่ตรงตามปกของนี่มีคุณภาพต่ำมาก อันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ โกงนะครับ คำว่าโกงนะครับตามกฎหมายก็คือเจตนาของผู้ที่โกงเนี่ย คือคิดที่จะโกงมาก่อนแล้วหรือตั้งใจที่จะ หลอกลวงมาตั้งแต่ต้นโดยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความจริง ซึ่งควรบอกให้แจ้งและโดยการหลอกลวง ดังว่านั้นให้ได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงนะครับ เช่น มีการ โกงซื้อขายสร้อยทองกันใน Facebook นะครับและก็ โดยการหลอกลวงเราว่าโดยการเอารูปมีการพูดจาหวานล้อมว่า สร้อยคอเนี่ยเป็นสร้อยคอจริงใส่แล้วไม่ลอกไม่ดำนะครับเป็นทองจริงนะครับ เป็นทองแท้ นะครับแต่พอส่งมา ก็เป็นทอง ปลอม อย่างนี้ถือว่ามีเจตนาโกงตั้งแต่ต้นนะครับ ส่วนนะครับ ผิดสัญญาทางแพ่งนะครับก็คือไม่ได้ตั้งใจโกงตั้งแต่ตอนแรก เช่นเราสั่งเคสโทรศัพท์ไปนะครับสั่งเคสโทรศัพท์ไป เราสั่งสีแดงแต่เวลาส่งมาเป็นสีชมพู อันนี้อาจจะเป็นข้อผิดพลาดของทาง พ่อค้าหรือผู้ขายที่ ส่งรูป มาผิดสีผิดแบบนะครับอันนี้หากเป็นเช่นนี้ก็ถือว่าผิดสัญญาทางแพ่งเพราะว่าไม่มีเจตนาที่จะโกงตั้งแต่ต้นแต่ลองคุยกับทางผู้ขายก่อนว่าจะมีการเปลี่ยนสินค้าให้เราไหมนะครับ หรือ ผิดสัญญาทางแพ่งนะครับหรือ ตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะโกงแต่มาเจอพิษโควิด นะครับ ก็เลย ส่งของไม่ครบตามสัญญาสมมุติว่าเราสั่งของไป5ชิ้นแต่กลับส่งให้เรา1ชิ้นนะครับอันนี้ก็เป็น สัญญาทางแพ่งนะครับถือว่าส่งแต่ส่งไม่ครบอันนี้ก็ต้องคุยกับ ทางผู้ขายก่อนนะครับให้เข้าใจนะครับ ส่วน นะครับสรุปนะครับก็คือความผิดฐานฉ้อโกงที่จะถือว่าเป็นฉ้อโกงได้เนี่ยคือตั้งใจหรือมีเจตนาที่จะหลอกลวงมาตั้งแต่ต้นหรือไม่มีของนั้นหรือผู้ขายไม่สามารถกระทำได้ตามที่ตัวเองโฆษณาไว้อันนี้ก็ถือว่าโกงส่วนกรณีผิดสัญญาทางแพ่งนะครับ คือตอนแรกเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะตั้งใจเบี้ยวแต่ภายหลังทำสัญญาแล้วเนี่ยครับ ติดขัดเรื่องสิ่งของก็เลยไม่ได้ส่งหรือส่งมาผิดแบบนะครับ หรือส่งมาแบบคลาดเคลื่อนอันนี้ต้องคุยกับผู้ขายก่อนว่าจะเอายังไงจะมีการแก้ปัญหาให้ยังไงนะครับ หากเพื่อนๆมั่นใจว่าเป็นการฉ้อโกงนะครับหรือผิดสัญญาทางแพ่ง เป็นการลังเลนะครับอันนี้ผมแนะนำให้ ปรึกษาทนายความใกล้บ้านของเพื่อนๆดูนะครับหรือว่า inbox ติดต่อเข้ามาหาผมทางเพจ Facebook หรือ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะช่วยดูให้ว่าผิดทางแพ่งหรือผิด ฉ้อโกงนะครับ ส่วน นะครับการดำเนินคดีนะครับก็ต้อง ถ้าเป็นฉ้อโกงก็ต้องรีบดำเนินคดีภายใน3เดือนนะครับนับตั้งแต่ที่เราทราบว่าเราโดนโกง มิฉะนั้นจะถือว่าคดีขาดอายุความนะครับและก็หากเพื่อนๆจะประสงค์จะไปแจ้งความดำเนินคดี ต่อพนักงานสอบสวนนะครับก็ต้องหาหลักฐาน ที่ชัดเจนว่าโดนโกงโดยอธิบายให้พนักงานสอบสวนเข้าใจว่า ผู้ที่จะมาโกงนั้นเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะส่งของหรือไม่มีของนั้นอยู่จริงตั้งแต่ตอนแรกและเป็นการหลอกลวงหว่านล้อมให้เราโอนเงินค่าสินค้าให้ อันนี้ก็ต้องอธิบายให้กับ พนักงานสอบสวนเข้าใจเบื้องต้นนะครับส่วนการดำเนินงานของพนักงานสอบสวนที่ เมื่อพิจารณาดูแล้วว่าเป็นคดีฉ้อโกงและรับแจ้งความไว้เนี่ยพนักงานสอบสวนก็จะออกหมายเรียกไปก่อนนะครับ ส่วน การจะติดต่อขอเงินคืนนั้นก็ต้อง ประสานกับทางธนาคารนะครับ ว่า หากมีเงินในบัญชี นะครับ หรือ ไม่มีเงินในบัญชีของผู้ขายเนี่ย จะเอาเงินคืนได้อย่างไร อันนี้ก็ต้องติดต่อกับธนาคารและก็ประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เพราะตำรวจอาจจะ ดำเนินการ ออกหมายเรียกแล้วก็อายัดบัญชี แล้วก็อายัดเงิน ส่งมอบเงินให้กับเราคืนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการของ ทางตำรวจหรือ โดนโกงนะครับ ก็ โดนโกงหรือผิดสัญญาทางแพ่งมันจะก้ำกึ่งกัน ก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหามากมายนะครับใน การสั่งซื้อของออนไลน์นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็อย่าลืมปรึกษาทนายและก็ หาทางออกกันดูนะครับ หลังจากที่ผ่านกระบวนการนะครับ ปรึกษาทนายความเรียบร้อยแล้วสรุปว่า เราโดนโกงจากการซื้อขายของออนไลน์นะครับ ก็สรุปก็คือเราเป็นผู้ถูกโดนโกงครับ เดี๋ยวผมจะมีวิธี นะครับ แก้ปัญหาและก็ การเอาเงินคืนจาก การโดนโกงนะครับ ก็คืออันดับแรกก็ต้อง เก็บหลักฐานสลิปการโอนเงินจากการแชทพูดคุยกันนะครับทาง Facebook หรือว่าทางช่องแชทต่างๆนะครับทาง LINE ทาง Facebook เก็บ capture ให้หมดที่มีการคุยติดต่อซื้อขายกันนะครับแล้วก็มีการสลิปการโอนเงินรายการการโอนเงิน เก็บให้หมดนะครับ capture มาให้หมดแล้วก็ถ้ามีเพจ Facebook ก็ capture มาด้วยแล้วก็ปริ้นใส่เอกสารปริ้นใส่กระดาษนะครับแล้วก็ ติดต่อทนายความนะครับพาไปแจ้งความที่โรงพักแจ้งความดำเนินคดีนะครับแล้วก็ลงบันทึกประจำวันที่สำคัญก็คือแจ้งความดำเนินคดีฐานฉ้อโกงนะครับแล้วก็ขอ หนังสืออายัดบัญชีของผู้โกงนะครับหรือของ ผู้ขายที่โกงเราไปนะครับที่โกงเงินเราไปนะครับหนังสืออายัดก็จะเป็น หนังสืออายัดที่ทางสำนักงานตำรวจหรือพนักงานสอบสวนออกให้จะมีตราครุฑนะครับก็นำหนังสืออายัดเงินนี้ไปติดต่อกับธนาคาร นะครับของผู้ที่โกงเราคือ ธนาคารสาขาใดก็ได้นะครับให้เป็น ธนาคารเดียวกับ ของผู้ที่โกงเงินเรานะครับ เอาไปติดต่อที่ธนาคารให้ธนาคารอายัดให้ แต่บางธนาคารก็จะอายัดให้ทั้งบัญชีแต่บางธนาคารก็จะอายัดให้เฉพาะแค่เงินที่ยอดเงินที่เราโดนโกงไปนะครับแล้วก็รอ เจ้าหน้าที่ธนาคารดำเนินการ ส่วนทางคดีความ นะครับ ทางคดีความก็รอคนร้ายติดต่อมา เพราะว่าคนที่โกงเราไปเนี่ยเงินเมื่อถูกอายัดแล้วก็ไม่สามารถใช้ได้ ไม่สามารถถอนได้ เมื่อมีหมายเรียกไปหา เมื่อพนักงานตำรวจมีหมายเรียกไปหาผู้โกงหรือผู้ขายที่โกงเราไปเนี่ย เขาต้องติดต่อพนักงานสอบสวนมาเพื่อเจรจาหรือคุยกันนะครับ ส่วนเงินเราก็จะได้มีการอายัดไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น 3 วิธีง่ายๆ แต่ อันดับแรกอย่าลืมตั้งสติก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ หมดเพียงเท่านี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ